สวัสดีครับ True Vision เสนอการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2021-2022 นะครับ ชมเกมที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดครับ
วันนี้มีคุณสรุปวิทูวินิตและผมจารุวัฒน์ทิพย์ไหวเป็นทีมผู้บรรยายครับพรีเมียร์ลีกก็เป็นของเขาอยู่แล้ว
เป็นเครื่องต่อครับเชลซี ลอฟตัสชีค
โยกหลอกครับก่อนที่จะหักหนีมาตรงนี้อีกทีครับแล้ว ไหลมานี่ไม่ต้องจับครับ
จอร์จินโญ่พลิกได้ แทงต่อครับเมาส์ทัน โอ้โห
โอกาสลุ้นครั้งแรกของเชลซีครับ
ติดเซฟของทางแมคคาที่ โอ้โหไม่น่าเชื่อจอร์จินโญ่พลิกได้ไหลมาครับมีช่อง ลาฮิมสเตอร์ลิง
ลุยส์ ซ้ายยิงโอ้โหเหนียวแท้ๆเลยครับเชลซีไม่โดนครับ อ้าว ไปได้เฉยเลยครับแล้วปั่นขวาโอ้โห
บอลมันไม่ตรงกรอบครับ เล่นกับเมสันเมาส์แตะหนีได้แล้วโอ้หาโอกาสดีครับเมสันเมาส์
ต้องชมที่ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนี่เลี้ยงแหวกมาผ่าน2คนเลยครับ
ยังได้อยู่เมาส์ เข้าในแรงไม่มีถึงถือว่าไม่ยังครับหลุดมาที่ ว่าไม่ยังก็ 2-0 เลยครับโอ้โห
แตะโดยเมาส์แล้วโอ้โหจริงๆต่อให้สเตอร์ลิงเล่นก็ไม่ล้ำด้วย แต่ก็
ไม่รู้จะเข้าไหม
โอ้โห
เกินไปแล้วครับ
นี่ไม่เข้าได้ยังไงครับ
โวยกองหลังเลยครับ
ให้มาที่ สามกระทางโอ้เมยังโอ้โหที่เชลซีกลับคืนสู่เกมได้แล้วครับเอาละครับ
โอ้โหแล้ว ทำประตูให้กับเชลซีได้แล้วครับ
ไม่ทันแล้วก็จบเกมเป็นว่า